อะไร ได้มากี่ตัว
ใจตัวเอง
โอ้โหได้ถึงสองเลยนะผมรอบนี้มา ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Black Clover M หรือว่า Garena Black Clover Mobile นั่นเองอ่ะวันนี้เป็นคลิปแรกของผมที่ผมมาเล่นทางด้านของเกม Black Clover ผมจะมาเปิดกาชาที่เป็น เป็นตั๋วจากจักรพรรดิเวทมนต์ผมตัวนี้สามารถเปิดได้ทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งบอกเลยว่าในตู้นี้มีตัวดีๆค่อนข้างที่เยอะและตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดก็เป็นตัวของ เอส เอส อาร์ ตัวของลาเดสนั่นเองซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานดีมากๆและเป็นตัวเดียวที่ทนมือทนเท้าตัวของจักรพรรดิเวทมนต์ได้ผมนะตอนนี้นั่นเองอ่ะอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้ก็จะเป็นเวนเจนแล้วก็อยากได้มากับตัวของโลตัสด้วยในตู้นี้ไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่าสำหรับตู้นี้มันการันตีอยู่แล้วนะผมอ่ะไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรแต่ว่าสุ่มได้ตั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครั้งมันต้องได้ตัวดีๆแหละอ่ะและอย่างนึงคือสามารถบันทึกได้ด้วยว่าเราจะเอาเซตไหนหรือเราจะเอาเซตอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาลุ้นกันที่สิบโลแรกของเรากันเลยอ่ะสำหรับการเปิดในรอบนี้ก็เปิดกันยาวๆเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจักรพรรดิเวทมนต์จะใจดีกับเราหรือเปล่ามามาลุ้นกันที่ สิบโลแรกโอ้โหโลสิบโลแรกเราก็เปิดตากันมาเลยนะผมเบิกเนตรตะแก่ขึ้นมาเลยมารอบแรกเราได้มาหนึ่งตัวไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรนะผมแต่ว่า ตัวแรกของเราได้เป็นตัวของโอ้โหได้เป็นตัวนี้มาเดี๋ยวผมขอข้ามเลยละกันมา ฉันจะเป็นผู้แบกอันนี้โอ้โหได้แล้วนะผมได้เวเจนจริงๆด้วยตัวนี้ผมอยากได้เหมือนกันสำหรับตัวของวิลเลียมเวเจนนะผมอ่ะตัวนี้เดี๋ยวผมจะ save ไว้ก่อนละกันเนื่องจากว่าเป็นตัวที่ผมอยากได้แล้วก็โอกาสได้มันค่อนข้างที่น้อยเดี๋ยวผมขอบันทึกผลไว้ก่อนละกันมาก็จะบันทึกตู้นี้เป็นตัวแรกแล้วก็ไปสุ่มกันต่อเดี๋ยวผมค่อย ไปข้ามแอนิเมชันละกันมารอบที่สองจะเบิกเนตรอีกไหมตะแก่โอ้โหเบิกแล้วผมขอข้ามเลยละกันว่าจะได้อะไร ได้มากี่ตัว
ใจตัวเอง
โอ้โหได้ถึงสองเลยนะผมรอบนี้มารอบนี้ได้ตัวอะไรฮ่าฮ่าทำลายทำลายทำลาย น่าจะใช่ตัวของลาเดสไหมรอบนี้โอ้โหได้ลาเดสมาอ่ะตู้นี้ก็คุ้มนะผมได้ defender ลาเดสจะเอาตัวของอ่าเวเจนหรือว่าตัวของลาเดสดีรอบนี้ได้มาถึงสองเลยนะผมอ่ะได้เป็น skill ของวิลเลียมแล้วก็ได้ตัวของลาเดสเดี๋ยวผมขอบันทึกตรงนี้ไว้ละกันเนื่องจากว่าตรงนี้ดีกว่านะผมมาสุ่มกันต่อไม่รู้ว่าตะแก่จะเบิกเนตรอีกไหมโอ้โหตู้ทองมาแบบรัวๆกันเลยสำหรับรอบนี้มาโอ้โหไม่เกลือจริงๆนะผมอ่ะไลน์เรนเจอร์ก็ไม่เกลือเกม Black Clover ก็ไม่เกลือบอกกันเลยว่าสุดๆเลยสำหรับดวงของผมตอนนี้ขอให้ได้ทางด้านของสองตัวนี้เป็นหลักนะผมอ่ะฉันจะไปส่งผู้ ป่าเถื่อนอ่ะก็เหมือนเดิมผมได้เป็นเวจเจนมานั่นเองแต่ว่ารอบนี้ได้ผลประกอบการดีไหมก็ถือว่าดีนะผมได้ของมาดีอยู่แต่ว่าลาเดสดีสุดตอนนี้ มาตู้ทองมาอีกแล้วไม่รู้ว่าการันตีตู้ทองทุกรอบหรือเปล่าเท่าที่ เปิดมาก็ได้ตู้ทองหมดเลยแล้วก็ตะแก่ก็เบิกเนตรหมดเลยรอบนี้ได้กี่ตัวกันอ่าได้มาแค่ตัวเดียวผมอ่ะก็ขอข้ามเลยแล้วกันจะเป็นตัวอะไรกันจะแสดงพลังของตระกูลซีว่าโอ้โหผมถักเปียมาอีกแล้วผมตัวนี้อ่าก็ได้เป็นน่าจะเป็นโนเอลซีว่าโอ้โหตัวนี้ไม่เห็นใครใช้เลยผมไม่น่าจะเก่งแหละแล้วผมมองว่าท่าทางก็แอบเก่งอยู่แต่ผมไม่ค่อยชอบผมครับตัวนี้มาเปิดกันต่อ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่าผมฮะหรือว่าผมต้องกดจนนิ้วหงิกถึงผมจะได้ตัวที่ผมต้องการถึงสองตัวผมอยากได้เวเจนกับลาเดสในตู้เดียวกันผมแต่ว่าน่าจะเป็นไปได้ยากแหละรอบนี้มารอบนี้ได้เป็นตัวของตั๊กแตนโอ้โหหัวหน้าหน่วยตั๊กแตนขอข้ามเลยกันแบบนี้ สีทองมาอีกแล้วขอข้ามเลยกันขอสักสอง สองตัวนะผม เอส เอส อาร์ สักสองตัวกำลังดีเลยขอมากับโลตัสโอ้โหเอาอีกแล้วนะผมอ่ะขอเวเจนก็เวเจนมาเยอะมากๆตอนนี้วิลเลียมมาเยอะวิลเลียมเวเจนโอ้โหมาแบบนี้ก็ fail เหมือนกันเดี๋ยวกดข้ามกันรัวๆเลยผมอ่ะตู้ทองมาแบบรัวๆแล้วก็อยากได้สักสองตัวขั้นต่ำนะผมอ่ะในนี้โอ้โหได้สองมารอบนี้สองตัวจะได้ตัวอะไรมาเดี๋ยวขอกดข้ามเลยละกันสองตัวอ่ะได้ตัวของหนึ่งตัวละที่ได้เป็นตัวของวิลเลียมอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวอะไรวิลเลียมเวเจน มาอีกตัวหนึ่งเป็นอะไรโอ้โหอีกอันนึงเป็นการ์ด skill แถมการ์ด skill ก็เป็นการ์ด skill เอส เอส อาร์ ที่สามารถหาได้ด้วยแบบนี้ก็เอากันต่อเลยละกันมาจะได้สองใบอีกไหมรอบนี้อ่ะได้ใบเดียวขอ ขอดีๆหน่อยขอ roll ดีๆหน่อยโอ้โหได้ได้มาอันนี้โอ้โหคิดหนักเลยได้มาผมขอบันทึกแทนทางด้านของลาเดสเลยละกันเพราะว่ามาสนี่ใช้งานยาวๆเลยผมตัวนี้มา ก็จัดกันต่อลาเดสก็ลาเดสเถอะแต่ว่ามาสำคัญกว่าผมมาที่ผมเห็นแบบ meta ยังใช้กันอยู่แล้วก็เป็นตัวที่เก่งมากๆผมอ่ะผมก็ยังใช้อยู่เหมือนกันสำหรับตัวของมา มารอบนี้ได้สองใบขอคุ้มๆหน่อยถ้าได้มากับโลตัสผมน่าจะเอาโลนั้นเลยผมโอ้โห โลนี้คือเกลือสุดๆนะผมอ่ะได้หัวหน้าหน่วยตรงนี้มาหัวหน้าหน่วยกวางนะผมอันนี้คือรอบแรกที่ผมเห็นตู้กาชาผมเกลือมา แต่เกลือก็ยังลืมตาอยู่ดีนะผมก็น่าจะได้มาหนึ่งโลแหละหนึ่งตัวแหละสำหรับตรงนี้ ก็ได้มาเหมือนเดิมไม่รู้จะว่าจะเป็นการ skill หรือเปล่าอ่ะก็เหมือนเดิมผมเป็นเวเจนโอ้โหเวเจนนี่ออกมาบ่อยมากๆผมเปิดมา ประมาณกี่ครั้งตอนนี้น่าจะเปิดมาสิบครั้งเนอะอ่ะก็ได้ตัวของวิลเลียมไม่ต่ำกว่าสี่ครั้งสำหรับการเปิดในรอบนี้มาตู้ทองมาแล้วขอสักสองตัวได้ไหมในโลนี้สองตัวโอ้โหมันก็ยังตัวเดียวอยู่อ่ะเยอะสุดที่ผมเปิดได้ก็คือสองตัวแต่ว่าตัวที่ใช้งานดีก็มีน้อยนะผมอ่ะผมอยากได้มากับโลตัสถ้าได้คู่กันจะดีมากๆและแถมถ้าได้การ์ด skill ยิ่งดีไปกว่าเดิมอีกนะผมมาในรอบนี้ตะแก่ขอขอดีๆหน่อยรอบนี้ จะได้กับเขาไหมอ่ะก็เหมือนเดิมการ์ดตัวเดิมๆไหม เดิมๆโอ้โหได้เป็นชาลอตรอบนี้มาเหลืออีกตั้งหลายครั้งเลยนะผมบอกเลยว่าผมกดได้ยาวๆมารอบนี้ โอ้โหรอบนี้ก็ยังได้อยู่ผมเหมือนการันตีทุกรอบเลยผมถึงแม้ว่าจะเป็นตู้อะไรก็ตามอันนี้ก็เหมือนเดิมได้เป็นลาเดส ลาเดสผมก็ต้องการแต่ว่าผมอยากได้คุ้มๆผมอะมาคุ้มๆหน่อยคุ้มๆหน่อยโอ้โหงั้นหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะกดไปยาวๆเลยละกัน คือรอบนี้ก็ดีเหมือนกันนะผมได้ เอส เอส อาร์ มาถึงสองใบแต่ว่าเป็นหัวหน้าหน่วยแบบตัวเดิมๆเลยนะผมอ่ะคือตอนนี้ผมกดมาแบบเรื่อยๆนะผมโอ้โหบอกเลยว่าเวเจนนี่ออกแบบเยอะมากๆผมอยากได้มากๆสักสองตัวในโลเดียวนะผมอ่ะอยากได้ตัวดีๆเวนเจนมาอีกแล้วโอ้โหสองโลติดที่ได้เวเจนมา จะได้สักครั้งไหมที่ผมได้ตัวที่ดีๆโอ้โหรอบนี้ได้เป็นคุณลุงโลตัสโลนี้ก็ดีเหมือนกันนะผมอ่ะทั้งโลตัสทั้งมาใช้งานดีมากๆแต่ผมอยากได้มามากกว่าเพราะว่ามาสมันเป็นตัวที่แบบถึกนิดนึงผมโอ้รอบนี้ได้เป็น เอส เอส อาร์ ที่เป็นหน้า skill ของลาเดสผมแต่ผมไม่มีตัวผมก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีรอบนี้ได้โอ้โหเหมือนเดิมเลยผมอ่ะเป็นไอหนุ่มถักเปียกับการ์ด จันทาผมมารอบนี้ ก็ได้วิลเลียมมา จัดกันต่อตอนนี้ผ่านมาประมาณยี่สิบกว่าโลนะผมโอ้โหวิลเลียมนี่ออกเยอะมากๆตั้งแต่ที่ผมเปิดมาคือวิลเลียมแทบจะไม่พลาดเลยนะผมสำหรับการเปิดโอ้โหพอหนุ่มถักเปียกับการ์ดจันทามาอีกแล้วผมโอ้โหแสงจันทร์นี่มาเยอะมากๆลาเป็นตัวของลาเดสโอ้โหผมไม่ต้องการลาเดสตอนนี้คือผมอยากได้ที่คุ้มที่สุดอะอยากได้ เอส เอส อาร์ สองตัวอะแซลลี่ตัวนี้ดีนะผมอะเห็นหลายคนบอกว่าตัวนี้มันมี skill ป๊อปพลังเวทด้วยก็น่าสนใจรอบนี้ได้ชาลอต โอ้โหน่าจะเกลือหนักแน่นอนแหละรอบนี้ อ่ะโลนี้ได้เป็นกลุ่มเฟงโกไลออนนะผมเป็นรองหัวหน้าหน่วยแต่ไม่ค่อยคุ้มแหละผมไม่ได้เล่นทางนี้ด้วยซ้ำอ่ะรอบนี้ได้มา รอบนี้ได้มาสมาด้วยมาสุ่มกันต่อผมจะได้โลที่ดีกับเขาไหมโอ้โหวิลเลียมมาแบบนี้วิลเลียมมาก็ดีแต่ผมอยากได้สักสองตัวนะผมในการเปิดรอบเดียวโอ้โหรอบนี้ได้เป็นหน้า skill ของไอ้หนุ่มถักเปียกับไอ้กวางนะผมอ่ะก็โอ้โหรอบนี้ได้เป็น พ่อหนุ่ม ทางด้านของสิงโตแดงนะผมโอ้โหรอบนี้ได้ชาลอต ได้เยอะมากๆแต่ว่าไม่ได้ตัวที่ผมต้องการเลยขอตัวที่ผมต้องการหน่อย อ่ะก็ขอไปปุ๊บก็ได้เลยผมได้เป็นวิลเลียมแต่ว่าวิลเลียมผมไม่อยากได้แล้วตอนนี้รู้สึกว่ามันออกเยอะมากๆรู้สึกว่าหลังๆมานี้ผมจะเกลือแต่ว่ามันก็ออกทุกโลผมมันก็การันตีแบบตัวที่ดีอยู่แล้วแต่ว่าผมต้องการสักสองตัวในหนึ่งโลแค่นั้นเองอยากได้สองตัวผมหลักๆคือสองตัวคุณลุงโลตัสมาอันนี้คุ้มผมคุณลุงโลตัสคือถ้าผมได้มาผมน่าจะทำด้วยแต่ว่านี่มาสมาอีกแล้วอ่ามาสก็ถือว่า rate drop ดีนะผมครับตัวนี้มาส อ่าคุณลุงโลตัสมาอีกแล้วแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ผมอยากได้คุณลุงโลตัสกลับมาผมสองตัวนี้ถ้ามันอยู่ในตู้เดียวกันผมน่าจะเอา roll นั้นเลยแต่ว่าก็สุ่มไปก่อนแหละมันต้องมีสักรอบนึงที่มันแบบแตก เอส เอส อาร์ ถึงสองตัวนะผมโอ้โหรอบนี้ก็ได้พ่อหนุ่มถักเปียมาอีกแล้วมา ใน roll นี้ได้ เอส เอส อาร์ สองใบแต่เป็นตัวของแซลลี่อันนี้ไม่ค่อยดีมาสุ่มกันต่อผมจะเกลือหรือเปล่าโอ้โหขนาดคลิปนี้เป็นคลิปแรกผมยังจะขนาดนี้เลยไม่รู้ว่าคลิปถัดๆไปผมจะขนาดไหนพ่อหนุ่มถักเปียมีอีกแล้วโอ้โหมันจะอะไรกับพ่อหนุ่มถักเปียผมน่าจะปั้นแก๊งซิว่าได้เลยนะผมตอนนี้อ่าได้ทางด้านของ อ่าวิลเลียมมาวิลเลียมถือว่าดีแต่ว่าวิลเลียมมันออกมาเกินครึ่งแล้วผมตอนนี้ลาเดสมาลาเดสวิลเลียมสองตัวนี้ผมอยากให้มันคู่กันมากๆสักคู่ไหนก็ได้นะผมผมอยากได้สักคู่หนึ่งที่เป็นตัวของลาเดสคู่กับตัวของอ่าวิลเลียมหรือไม่ก็ตัวของมากับโลตัสผมอยากได้คู่กันมากๆโอ้โหไอเด็กน้อยนี่มาอีกแล้วมาเปิดกันต่อไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่าโอ้โหเหมือนเดิมเลยนะผมอะ รอบนี้เป็นตัวของแซนดี้ เปิดมาจะห้าสิบ roll แล้วนะผมหรือว่าห้าสิบครั้งแล้วยังไม่ได้ roll ที่ผมอยากได้มากๆเลยโอ้โหได้เป็น roll ที่ อย่างน้อยก็ได้แบบ เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวนะผมโอ้โหพ่อหนุ่มถักเปียมาอีกแล้วรอบนี้มาคู่กับน้องสาวด้วยนะผมมาคู่กับโนเอลเลยมา จัดกันต่อผมจะได้ roll ดีๆกับเขาไหม โอ้โหพ่อหนุ่มถักเปียอีกแล้วมันจะอะไรกับพ่อหนุ่มถักเปียตรงนี้ ได้เยอะมากๆผมน่าจะเป็นคู่แข่งวิลเลียมได้เลยไอเด็กน้อยนี่มาอีกแล้วผมมาเปิดกันต่อยาวๆตอนนี้ผ่านมาประมาณห้าสิบแล้วผมโอ้โหลาเดสมา ลาเดสก็ถือว่าคุ้มแหละแต่ว่าอยากได้สักสองตัวในหนึ่ง roll ผมมารอบนี้ เอส เอส อาร์ สองใบแต่ได้เป็นการ์ดหน้า skill ของชาร์ลอตอันนี้ผมไม่ได้ใช้ มา จัดกันต่อรอบนี้ก็เหมือนกันสองใบแต่ว่าหน้า skill เป็นหน้า skill เอส เอส อาร์ ปกติผมมาเปิดกันต่อได้มาสกับอันนี้น่าจะดีกว่าผมมาสกับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอบันทึกตรงนี้ไว้ละกันมาสกับการ์ดหน้า skill เอส เอส อาร์ ผมมาอัญเชิญกันต่อรอบนี้น่าจะดีที่สุดแหละแต่ว่า ก็ผมยังต้องการตัวอื่นด้วยผมอยากได้ตัวอื่นเพิ่มแล้วก็อยากได้ตัวที่แบบผมมีอยู่แล้วเพื่อไปอัพดาวผมมารอบนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มโอ้โหเปิดมาจะ เกินครึ่งทางแล้วไหมโอ้โหเปิดยาวๆแบบนี้ อ่ะงั้นก็ผมขอกดรัวๆเลยละกันผมหลังจากนี้ก็น่าจะ skip ยาวๆเลยแหละ ก็ค่อยไปเจอกันตอนที่ผมได้ roll ดีๆละกัน รอบนี้ผมอัญเชิญได้น่าจะดีกว่ารอบก่อนหน้านี้ที่ผมได้การ์ดหน้า skill เอส อาร์ เดี๋ยวผมขอบันทึกตรงนี้แทนผมแล้วก็ไหลยาวๆเหมือนเดิมเลยตอนนี้คือผมใกล้จะถึงหนึ่งร้อยครั้งแล้วผมผมเปิดมาก็ได้แต่ตู้ที่ดีแหละแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะออกตัวที่ผมมีแล้วแล้วก็เป็นตัวที่ผมไม่ต้องการซะส่วนใหญ่เลยเดี๋ยวเราก็ไปสุ่มกันต่อ ก็ตอนนี้ผมกดมา roll ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแล้วนะผมรอบต่อไปคือ roll ที่หนึ่งร้อยห้าสิบตั้งแต่ที่ผมเปิดมาคือเจอดีบ้างเจอลายบ้างแต่ว่ายังไม่ได้ roll ที่ผมต้องการเลยนะผมตอนนี้คือผมกดไปแบบยาวนานมากๆและผมก็อยากได้มากับทางด้านของการ์ดหน้า skill อื่นๆบ้างนะผมอ่ะก็ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดกาชากันต่อผมตอนนี้คือเกมไหนที่มีกาชาผมกดแล้วตอนแรกก็รู้สึกแบบดวงดีแหละแต่หลังๆมานี้ผมรู้สึกผมเปิดได้อะไรไม่รู้ผมโอ้โหแบบเกลือหนักมากๆผมอ่ะกดกันต่อเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครั้งมันต้องได้สักครั้งหนึ่งผมที่ผมได้ตู้ที่ผมอยากได้ผมตอนนี้คือได้แต่ตู้ที่ ผมอยากได้แหละแต่ว่ามันได้แค่ตัวเดียวผมแล้วก็การ์ดหน้า skill มันได้การ์ดที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ผมก็เลยรีหาไปเรื่อยๆกว่าผม จะเจอหน้าดีๆก็น่าจะปาไปตั้งแบบห้าหกร้อยกันเลยผมไม่รู้ว่าจะถึงตอนนั้นหรือเปล่า ที่แน่ๆตะกี้ผมได้มาก็ถือว่าคุ้มอยู่นะผมบาง roll ผมก็มองว่าคุ้มแหละมือใหม่ผมมองว่ามันน่าจะคุ้มมากๆแต่ว่าถ้าเป็นส่วนตัวของผมผมจะเน้นระยะยาวมากกว่าโอ้โหคุณลุงโลตัสมาอีกแล้วแบบนี้อ่ะเข้าที่ roll ร้อยหกสิบกันแล้วนะผมมารอบนี้ได้สองการ์ดแต่เป็นการ์ดที่ไม่ค่อยดี เดี๋ยวก็ไปสุ่มกันต่อนะผมยาวๆกันเลยตอนนี้อ่ะรอบนี้ได้คุณลุงโลตัสอ่ะผมขอจัดไปยาวๆเลยละกัน ในที่สุดผมก็กดมาถึงโลที่สามร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าตั้งแต่กดมาคือยังไม่ได้โลที่ผมพอใจเลยผมน่าจะต้องเลือกแล้วว่าผมจะเอาโลไหนกันแน่เพราะว่าผมกดมาตั้งสามร้อยกว่าครั้งตัวดีๆก็ออกบ้างบางทีก็ออกแบบ อ่า เอส เอส อาร์ สามใบบ้างแต่ว่าเป็นหน้า skill สองใบเลยนะผมอ่ะคร่าวๆตู้นี้น่าจะการันตีตัวที่เราไม่มีหนึ่งตัวแล้วก็ตัวที่เรามีอยู่แล้วด้วยนะผมมันน่าจะการันตีแค่ตัวละคร เอส เอส อาร์ แค่หนึ่งตัวนะผมแล้วก็นอกนั้นก็น่าจะเป็นหน้า skill แหละผมว่าผมต้องเลือกแล้วนะผมว่าผมจะเอาโลไหนดีเพราะว่า ผมกดมานานมากๆผมโอ้โหนั่งกดแบบนานมากๆผมยังไม่ได้โลที่ผมต้องการเลยส่วนใหญ่แล้วจะได้โลที่ไม่ค่อยดีนะผมแล้วก็เป็นโลที่ผมมองว่าไม่ค่อยได้ใช้งานบ้างเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยชอบบ้างนะผมผมก็เลยไม่เอาอ่ะตรงนี้ก็ลาเดสอีกแล้วโลที่ผมได้บันทึกไว้ผมเอาตัวของมากับทางด้านของหน้า skill ของหัวหน้าหน่วยตั๊กแตนนะผมแล้วผมก็ได้โลแบบนั้นซ้ำถึงสองครั้งเลยผมก็เลยตัดสินใจเลือกโลที่มีเหรียญเยอะๆนะผมเพื่อผมจะเอาไปแลกแบบพลังงานด้วยนะผมมา โอ้โหเปิดมามากับโลตัสออกเยอะมากๆแต่ว่าผมเปิดตั้งสามร้อยกว่าโลแล้วนะผมคือยังไม่ได้ หน้า skill แล้วก็ไม่ได้ตัวละครด้วยนะผมนะตัวละครก็ยังได้สูงสุดแค่หนึ่งตัวผมก็น่าจะเลือกตัวของมาแล้วก็หน้า skill ตรงนั้นแหละตอนนี้คือเปิดไปเรื่อยๆนะผมเผื่อจะเจอหน้าแบบดีๆกับเขาบ้าง อ่ะจะเข้าแบบสี่ร้อยโลกันแล้วนะผมเปิดตอนนี้อ่ะรอบนี้ได้สองใบนี่ได้แบบนี้แบบนี้ก็ได้เยอะนะผมแต่ว่าผมไม่ต้องการหน้า skill นะผมอ่ะหน้า skill ของมาถามว่าต้องการไหมมันก็ต้องการแต่ว่าอยากได้คู่กับตัวของ อ่าการ์ดโลตัสด้วยไม่ก็การ์ดของมานะผมมา เปิดกันต่อโอ้โหเปิดกันยาวๆเลยนะผมสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์ให้ผมด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ อี พี ถัดๆไปหรือว่าคลิปถัดๆไปกับเกม Black Clover ด้วยนั่นเองซึ่งคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของผมผมไม่รู้ว่าจะมีคนชอบหรือเปล่าสำหรับเกมนี้เพราะว่าก็ผมก็เล่นมาตั้งแต่เกมเปิดกันเลยท่านครับเกมนี้มาเปิดกันต่อซาลี่ก็ดีนะผมแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้อ่ะก็น่าจะต้องเลือกแล้วแหละว่าผมจะเอาโลไหนเท่าที่ผม เลือกก็น่าจะต้องเป็นโลของอ่า ตัวของมานะผมมามากับการ์ดของหัวหน้าหน่วยตั๊กแตนผมต้องน่าจะเอาตรงนั้นแหละคือยังไม่ได้อันดีกับเขาเลยผมแบบว่าได้ทางด้านของการ์ดโลตัสไหมหรือว่าหน้า skill ของโลตัสไหมคู่กับทางด้านของมาผมอันนี้คือผมยังไม่ได้เลยที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็น อ่าโลตัสแล้วก็ หัวหน้าหน่วยตั๊กแตนนะผมตะกี้ผมก็ได้เยอะเหมือนกันนะ มา มามาหน่อยไหมมา มา โอ้โห โลที่ผมได้อ่ะสงสัยว่าผมต้องจบเพียงเท่านี้กับการกดกาชาผมน่าจะเอาทางด้านของโลตรงนี้ผมซึ่งเป็นโลของมาแล้วก็ทางด้านของการ์ดหน้า skill ของหัวหน้าหน่วยตั๊กแตนเองอันนี้น่าจะดีที่สุดนะผมสรุปคร่าวๆที่ผม อ่าเก็บมาก็น่าจะเป็นทางด้านของตรงนี้แหละบอกเลยว่าคุ้มนะผมและอีกอย่างหนึ่งคือมีการ์ดตัวละครเข้ามาใหม่ก็เป็นทางด้านของจูเลียสเองตัวนี้ก็เป็นจักรพรรดิเวทมนต์นะผมถือว่าคุ้มมากๆสำหรับ ไอ ดี ของผมก็ค่อยมาอัปเดตกันที่คลิปหน้าละกันว่า ไอ ดี ของผมเป็นยังไงถ้าผมเอาคร่าวๆคือดูแค่นี้ไปก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาเฉลยกันคลิปหน้าละกันถ้าคลิปนี้มีคนสนใจเยอะเดี๋ยวผมจะมารีวิวแล้วก็ทำคลิปสอนกันด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ